กูใช้เรืโองนุมไปกันตายชอบหักก็ตเห็นที่กันกันแมนดื้อไเลรอใตาลรอเนื้อเล่นผุนเล่นทีใั่

Ôi mẹ chào anh hoa mặt mắt xích đôi chắc mắt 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 Ôi

Năm phần mặt quá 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 mặt Tôi mới quá mặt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  quá quá mặt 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 tôi như vậy, như như lúc lúc ơi, lúc cũng อีพอเราไม่สิาดพวกห้านไปไหาอีเมอีพอมาซ hey! ุกพวกพ้านรงเหาอ้นจชั่วเลยเนาะชั่วชั่เลยเนะอีพอเราชัวช่วเท่าชั่วขึ้นมาอีพอเราบวแมานคนละร้เลยล oh! เอาใ้เข้นะมาเนี่ยชั่วคนี้ะม,มาเานี่ยไอ้มยนั้นตุ๊กตาตม่นนซาด้านอที่น้มเนี่ย เจ้า็กมแกวัดแล้นะว้าัแค่อนมันมนนั่นบอกว่าเป็นมันซาดชวนันมาทีมลูกทีมห้าน่อให้เรื่องแจงใดโอ้ยนีเดีวิงกันมากลูกมากล้านแนี้แค่มงลูกเมืานช่วยกันเลยเมือน้เจ้าอ่างเขาเบิ้งไอ้สูงเฮ้ยจจงได้ยงให้ลูกคู่ไปาอยู่ป่าบักเล็บแมวโอ้ยไอ้าบีมียไรเนาะพียอะครีสวนอใจเด้อ โอ้หลาน <laughs> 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 พอรู้อเห็นอีเมย์พอรู้เห็นแล้วงไ่เห็นแล้วรักแม่สันไปใส่ดรูทั้งทางโอ้โูไม่เห็นเลยแลนี่ว่าแล้วนี่อีพอะอีเม่เราถงโจนลักฆ่าตัวไปเลยแย่ิโจรลักไปเปลีซงาจักเสียเขาจักว่าเขาเจอพิกาด้วยวาเอาไปคมคนบ่สรลอะไรนี่เป็นนัน ทวตเราก็ไปหาอยู่พวกกินเมื่พวกอูไแล้วแต่ว่าก็บพเห็นกันนี่เป็นมือสองมือแลวยังพเห็นอยู่อีพอมาพอแล้ววาโจรจับโตไปแม่ด้รีสมบทลุงไั้งจะยังเกลโจรจับไป่น่ะคนนี้่ที่มันุ่มแรเพาะคุ้มค้องนะเอโตไปพเป็นเมืองนเี่ยมันกะมาเขา้องเขา้องเป็นยังมารูปละ ลายโสาย่น yeah, <laughs> ้ำมาแม่บอกึมาสิคจนลุ้นวัีสิงุ้น่ะล้านมบัตรทดื้อไีมั้เจาสมุมัวะเบลววาคนใยไปเห็นห็นไไปหรอว่จเยชใช้ยินไทยไปล้วอันี่มนส้อลนไ ลเายวีใจล้่รู้ผมมีเ่ามีน้นอิมนหานูผมมีเามีน้ามันมีพวกหลาน้พ่ามันน้อยพะโล้ยพวกหลานมันกินข้าวกินหนัามาหลายมือแล้วพะลเฮ้ยแค่พวกหลานอ่ได้กินข้าวกินหนาเลยตัวอตัวน้องสู้เยิ้มหนหนงเลยหากินข้าวกินหนาอยากินบ้ซบะละนน่งหลานนี่ก็ย่งด้กินนมซมไม่ปา เอาดม้ได้กิลยแม่เอากันได้ยูนี่มาผงสุปอไยูนี่เลยจ้าวันนี้กินน้องกินมันกินน้องกัป้าทู่น้อก็ได้ป้าม่ได้น้องแม่ป้าเหนียวแรงหนูเหนียวอยากกินห้องสงป้แม่ป้าจพากินองซุปนะไปโอ้ยนกหลานไุกไุกจมากมาเหดจังได้จะมากินเตม เดียวให้นอนสยทไปนะไปไถ้างไปน่ารไปสูงมามันไเอาี่น้ากไปยี่กรณ์สิ่งกวเกียรดูไหนิ่งกัไยสงสัยอีนีมันอยากเชิ่อมปัน่ไหนไอ้สูงเจ้าก็าไปทัวร์สิู่สิเียดูหลายหลายสงสัยมันอยากเช่อยากจำเศร้าเลยแบี้ 我这么简单。<laughs> <laughs> เต็นใจในเชื่อนี้ดีดดีสด่สสสวนเป็นบ่สนสนวนน้ำสีวิตก็สร้างเป็นน้องปลาคิดหลายเด้คิดสงสารเป็นน้ำตาเอ้ยเป็นตาบ้านนอนคุณอีกอ่อนแม่เอ้ยแม่อยากให้เมียเขามาอยู่สอดแล้วอีกกสรางเป็น ไอ้กบุญคสาวอดีตสือเป็นตาบ้นเอ้ยจะไหนเนาะยางน้มาต่อยต่อยเจ้าคอยมาเป็นเมียแล้วมันก็เป็นเมียเจ้าดอนี่ละีไปเสกได้สมกันพอเนยแล้วพอเจ้าลาเดยไอ้นี่นเป็นบ่าเทาบ่มีเมียขนม อยากได้นัางเป็นยนดสูงเป็นนั่งนอนเป็นบอสนเอ้มีอเป็นนเป็นตะวันนึ่งอยากเปอยากเป็นตะวันก็บอกเป็นเมียออ้ค่อมขืนกับบัให้คมขืนสิคอมขืนบเป็นลมลมบาดใจ Ta lăng gì là cái lốp lột hết cô đai ở trong này Ui Nè, xa là cái gì chị nào nhìn. Chê, chê. Ừ, ừ, thì nhìn này Ở đây là mà hành gì chê cũng hết của chị Việt Cô mặt khôn hay Ui, đi áo phân thì mình nhẹ vô Nghe lúc on đi cả phong ngang gì đó Bất nhằm hay là một tài chị Việt, tài chị một tá ừ. Ừ. เป็นความเวทนร์สองนดี้ม่อย่างอีกม้น้ยบคเสียี่เอนบีบะเ้ากเะ I don't find it ไปเจ้าใส่ดีใส่เห็ดเบียเคิดงานเนี่ยมันจุกบเงินกอ่สี่สิบหาสิล้านกว่าเป็นจยนชุก็มาเป็นขาซาตาใส่ส่วนกาเลยไปเปลนเมียกับพยกเป็นเป็นทาทับใส่เละตีพท่อตายแล้วังเตงเททั้งาหน้าเ่มู่เข่ไเปืทกสิ่งทุกอย่างมดียวว่เนาะไม่้สองคนหมดเ

ไไก,ก,ตตกต็ต้องหัวไหลไปซ้ายเนาจะได้แบบไหนอนีใจอ่อนหได้ลตอนนี้ใจอ่อนดูได้เดยขอำเจ้าคือกอันเดิมใวังสินาเป็นธาตุัำไส้คอยในเฮือนก็เป็นธาตุไส้ถ้าคนมาถามเอาบอกว่าเป็นเมียคอยใจย้าจ่เป็น่จนาวบานเี่ยวจสั่นใ้สัดาคอยเป็ียนไปเด้อ บกอกู้เดที่ทีนโนโน่มปอยไปอยู่ยังวังจะถอดลูกเงี้ลูกก็คือสิงใหญ่กาณาบอเป,ป็าป้าเปเอกเรื่องของเขาไม่จะตายก็เรื่องของเขาไปลูกไป พ่อของกูมันอยู่ยากแว่เรื่องผัวเก่าท่นที่ด้ีเด้บายแน่พอมีแห้งกูนั่นน้ำเด้อว่าอันจู่กลางนึไปรุ่นสิบิบล้านไปตอนนีลูกพี่่เสียแล้วเสียงดีมั้งไรอะไรท ลุงพุ่งขั้วเหอบบานดิพุ่ขั้วเหอบบนยสูงเป็นเสียบเสมอคุได้จับแม่มงเล่น่จับมึอมาเล่นใส่พวกเอาทีดีนเจล้วัมาใสี่ทำมึงคนนี้เป็นเสียงกูจังไรสปอยู่บปสปอยูไปเอาสปอยดเดยบดตัวละ ดละม่ผู้ไดีน่อยดูแม่ใครคัคาได้ลูกชายขอยลูกก<อ>็ดีเัวลูกชายจังเลยพอดีเลยมาเป็นทางทำใจขอกพดีเลยโอ้ฝ่ายก็ฝายหัวเป็นผู้เดียวผู้ก่อพ่อไป่นี่ลูกมหาเจ้าเลยแม่ผู้ใดเป็นแม,นแม,แม่อย่าได้ดิบี่กลัวเมียมเจ้าจังไหนีแ่แม่คอยแม่มันจะเียกลัว ยา no e? no e? ได hmm. uh, ja, sí, sure ้มาก่งกบู่เมจ้าว่าเจ้าจะไปหาบักไาูยูู่กินไลกเมเจ้ามาเอาผัวไปสบเจ้าตอบแม่ว่แล้วบ้างเจ้าบอตอบไปบอกว่าด้ไไปไปบอกกับลูกเจ้าว่าเป็นเนียคอยเต็มใจมาองใช่ว่ามาตาูยูู่กินไกเมย

เต็มใ,ใจมากร่กูสิไเญาติเอาเงียงคนเด็กคนนี่มันมีเกียรติพ่อสไปหานึงเอาเมียผู้ื่อื่อแม่หูว่าพูกลูกเกือบตกขาตายแล้วแม่เอาแม่เอาโลกไปแม่ไม่เอาเป็นคอยังซี่ทิ๊บลูกทิมเต้ายังซีแม่เป็นยังคือมาเริ่กบเถอะนี่แม่แมันบอกป็ท่บเอะเองนี่ก็ว่าเอาหัวไม่แล้วก็ลวงตายไกนวันนั้นเอาเมียม่แล้ว เป็นอย่งคือทิ่มลูกทีมเต่าจังี้ลูกเต่าพงเ็วเป็ลูกเต่าเอนเดามบที่เาจไิดึงลูกมืเม่แมไม่มตบแมหาไมเลืกที่่เห็นจุมจไปอยู่ท้งไมาเป็นอย่งเป็นอย่งพวกลูกคือมันเจอแบบี ั้งพ่อทั้งแม่ทั้งพ่อทั้งแม่ทิงลูกทิ้งตไปเมิาไม่ได้ทิองแม่เม้ได้ทิงหอแม่มาของไงเรื่องของน้อยของพ่อเพื่อนะเอามาโกรธใหญ่เรบมาของเยี่ยวจ้าดิวันนี้มาลวงเรื่องุได้แบไน้อยน่อยดิไดร้วกพดจะเป็นูว่าอยู่ืฉยๆเตียกูน้อยกันี่ ว่าจะไงเด็กตะวันกตัเลลลูกาอเลทุกลับราลายลเเรื่อมันเกิดเมื่อีรบแม่จีะไหนต่อไปแม่แม่จะอนหดุกเต่าได้ไหมแม่จอยูกับเพื่อนที่บอกกั่ทั้งสามคนแล้วพวกลุบได้ไหมเดี๋ยวแม่จะิ บีคง้าเงียบๆไปแล้วคุณังใอยู่ก็ไสิเป็นยางเอิ้นปักน้อยๆหน้าปากล่วงว่าแล้วมาบีมาโวดยพี พราะเิรนั่งขาได้หาเลยเขาเลยเบิ่งอดูเวีรนกันเพื่อนมันพามาดำเฮะนี่นี่ว่ามาเนยนี่มันรวกุลถ้ามืงอยากให้กกุลอยอุตสิุกอารมณ์นี้อสิปลอยอารมณ์บนี้ตรวบก้บปอยรวจจริจริงเรษฐีในช่วงลัดูนั่เ ลวดก็บันสุขาลวดหัท่อนี้ก็โอ้ยลวดเอดขาเนาะไปวดคเชียทีพวกรูอตพีเล้ยงโเชียที่โคานี่วดอหลไรแบบ้อยทั้งหลังนวดคอยพอดพีแห้งไอ้นวดไอ้แห้งนวดจะมีแห้งเออจะฉันละลวดคอยพอมีแห้งท่้งันนวดแห้งเอาสูวดกวยคดสูงสกกูดเออนะมคนนวดแล้วมันสูกูด กวนกวนกวนวนนนวนนวนดนบ้นองตีกวนวดือดเดดกวนพ้ตีมาซ่วซี่ตวีนจะคือสร้างมันบแบอดียมนก็อยากเตมปันไปบนีไปนนีไปมนวคือโบนนระพูนเม่ไสีเขียวกับเขียวบแงนมนวคือบแงคือน่เด็กนุ่ยมันอเคยเขามังเขานาเคยราดมันนีใส่ดีต้องใส่พอมันบอดีแมบสดมา พอ,อพอหมาพอสวนผัเป็นผัวมันปวดีผัวมันคอยเคี้ยวเลยมั้งคำถามเนี่ยห้องไงนห้องแตกถ้าคันธีจะไรเดี๋ยนี่ก็เป็นนี่เป็นสินคอยสิพ้าะอะไรีจะไรเนี่ยเป็นเศรษฐีเอ้ยโกพลโกฟันไปเถอะเคุ่กจะหนับใส่จะมาเป็นศิลป์ก็ปีลูกคุยกันจะมาหญ่ซ้ำนี่เลยเจ้าบ่าพ่อสิปล่อยคอยไปในบ้องนี่อันอบบออนี่ยะยากให้คุยปล่อยเอาเนอะ จเป็นได้หมดว่าคอยปล่อยบ่แม่ก็ปล่อยบ่นเลียกคอยเห็มียไม่อซ้จนลูกมันเองเนาะเจ้าก็ดี๋วพต้นต้นพวมดอกวัดจิเทืองคุณม่เป็นสิเบตรสนา่น่เดียได้เห็ดมียเนาะเอ้ก็ตังซีซ้เดี๋ยวประกาอนสะดอกคอกระไรเนาน้อยนี่หน้าจิกจิอยู่บนน้ำนี่ัาวให้นงมเนี่ยป ไห้ลูกพอเลยพอลองเสรีคนปอยแม่แม่ได้ไปอยู่กับพวกเจ้ามันก็ไห้ได้เลามันน้ำิ่มได้มันไห้ได้หไห้บ่เองห้ออไห้เป็นแบงสีเนาะ่ายังนี้เนาะข้างแก้วละยันงาเป็นเชสั้นยงนสายเป็นสาในพวก้นเเป็นิเป็นสิ้ายจะพวกผมมาคุมันจีบได้ไห้ที่จะมาเป็นสิ้้ห้ เียังมีเพื่อนการสร้างพวกร้านที่เป็นคุนเป็นคนเห็ดคุนซอยพอเส็ดทีเองพอเช็ดทียังเส่พวกร้านเห็ดเนีพวกร้านเห็ดไฟยาวมากเขาอมมากขึ้นเก่ามีสอาดหัวมันสวเวา่ยังมกหัวมันเก่าตะกี้เนี่ยเนี่ยตัวสะอาดน่ารักตัวเกิดถ้ามันทั้งมันชอของเขาจะบวดเทาคนนี่ เตไมรกยนยาอันนี้สินขวกกสิโยกใครไปขออีกตนได้หน่อยสามคนหนึ่งข้ามไเลยซีซีทีนักกีฬาแต่โดนน้ำบาตรกันยังครับเนี่ยขอบมไนเลยที่ยกบียุบออมาพดีประดนอทเทีบัวนประเอนนอทพี่ละไม่เสแสม่เด็นอไรระเด็นนอทนั่นขับห้นอนเแสร้งว่าคนนั้นได้เหตุการณ์พอเศน สูงไข่เนยบุกบาบุกกระไดไข่เนยนะมาพี่เขาบอกว่ได้สนองตัวรู้หรือ่าเป็นคนบาปเออเอาทำสี่ซะพวกเจ้าเนี่ยแต่เสกไปโรดไปแล้วเรียกแล้วองงานทำพี่วิมมองอยู่กับข้าไม่อยู่น้ำข่อยคือเก่าเป็นพยัญญเหิบิบถึงงานคือเก่าแต่ว่าจะไปตามหาลูกห้าพวจะไปตามหาผัวจะพักอันไปไปขวสิบกจอกกับจอกเว่นกับผุราอีกแล้วอยแต่เนื้อเสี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 เพิ่นใจดีนะฮะเพิ่นใจดีโูง

ใจลายทั้งท่าเททีเทีใ่บรรจงบอใจเแม่ด้วยคนทั้ปจางสักจีด้วยเด้ออาม่าเมืเงินนะสุขอบใจเลยสักจีก็ได้หมดเลยขอบใจเลยออับางขอบใจเลยไม่รู้วแม่สิพาปิไมพักผ่อนเามางบอ แต่ก็บมอล่าไเอาพักนรเลยาวานกไรการไดยงานบเห็นกับคับ้าเรื่องมาซานด้อเห็นตะวันด้ยไปคอยไปอมาแตต้องถูกในงานเดียวันจะวนสิมาขออยู่นะเนอทางเศรษฐีด้วยไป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 ตอนนี้วะสิบคอยมึงเีว่วิทย์การิทเวียนเล่ะิดจากนี่ไปเวียนใหม่กับพุทธ ได้ถ้าลุเหลองสวสวกายเป็นคนดีกมี้เมนะภาษาัถทเอบได้ก็ย่าเหตุใดดีแล้วมันจะเปกเป็นคนบาปมนสิเป็นคนสัวแท้ๆุดถ่ายควกขบากสัวดอกก็ไรคอยเขาไปสาเขาเมนะคนเท่าบางที่คอยปล่อยผ้นีไปบางที่คอยอาจจะได้มียอันคนไม่ ได้เนาะนิ็หน่อยก็ดีก่ามีดได้นอเนาะนี่แสิะสาได้เลยเสม uh huh. อสไปก็ได้เสร็จกิห่หอนเมป์ปาะคำ